กลับแล้วครับขบวน 532 นะครับ วันนี้ที่ QSY 5205 นะครับทำขบวนมานะครับวันนี้ เมื่อวานก็มานะครับ 531 532 แต่ว่าขากลับไม่ได้ถ่ายนะครับ เพราะว่า มืดนะครับ ออกมืดนะครับ ออกเกือบ6 โมงเย็นนะครับ มาถึงแถวนี้ก็น่าจะมืดนะครับ ตอนนี้ 17:31 น.นะครับ ก็ ตะวันตกดินเลยนะครับ ตอนนี้ ไปแล้วครับขบวน 532 นะครับ ขบวน 560 ก็กลับแล้วนะครับ อยู่แถวๆหนองขอนกว้างครับตอนนี้ แต่ก็ ถึงแถวนี้ก็น่าจะทุ่มสองทุ่มนะครับ